จากข้อมูลของสำนักงานคณะกรรมการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ หรือสสช ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประเทศไทยจะเข้าสู่สังคมสูงวัยอย่างสมบูรณ์ นั่นคือมีจำนวนประชากรที่มีอายุเกิน หกสิบ ปี ถึงร้อยละยี่สิบ หรือ สิบสาม ล้านคน และในจำนวนนี้เป็นประชากรเพศชายสูงกว่า ห้า ล้านคน ซึ่งเมื่ออายุเพิ่มขึ้นส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนต่างๆในร่างกายให้ลดลงตามไปด้วย โดยเฉพาะผู้ชายไทยจะมีปัญหาสุขภาพในเรื่องความผิดปกติของต่อมลูกหมากมาเป็นอันดับหนึ่ง ต่อมลูกหมากคือส่วนหนึ่งของอวัยวะสืบพันธุ์ที่มีรูปร่างคล้ายลูกเกาลัดหุ้มรอบท่อปัสสาวะส่วนต้น ปกติจะมีขนาดประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ กรัม มีหน้าที่ในการผลิตน้ำเลี้ยงอสุจิ โดยทั่วไปต่อมลูกหมากจะหยุดเจริญเติบโตหลังจากอายุ ยี่สิบ ปี จนกระทั่งอายุ สี่สิบห้า ปีจะมีการเพิ่มขนาดขึ้นอีกครั้ง จากฮอร์โมนเทสโทสเตอโรนที่ลดลง และเป็นจุดเริ่มต้นของโรคต่อมลูกหมากโต และจะพบได้บ่อยขึ้นเรื่อยๆ ตามอายุที่เพิ่มขึ้น ซึ่งถ้าผู้ชายสูงวัยที่มีอายุ แปดสิบถึงเก้าสิบ ปี เรียกได้ว่าเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะเป็นโรคต่อมลูกหมากโตเกือบทั้งหมดเพียงแต่ในผู้ป่วยบางคนอาจจะไม่แสดงอาการหรือมีอาการไม่มาก อาการที่บ่งบอกว่าคุณกำลังมีโอกาสเป็นโรคต่อมลูกหมากโต ซึ่งในทางการแพทย์จะมุ่งเน้นที่อาการขับถ่ายปัสสาวะของผู้ป่วยที่ผิดปกติเป็นหลักมากกว่าขนาดก้อนต่อมลูกหมาก โดยสามารถสังเกตอาการได้ดังนี้ ปัสสาวะติดขัด ปัสสาวะบ่อยโดยเฉพาะเวลากลางคืน กลั้นปัสสาวะไม่อยู่หรือใช้แรงเบ่งปัสสาวะมากกว่าปกติ ปัสสาวะไม่พุ่งสะดุดเป็นช่วงๆ ปัสสาวะไม่สุด มีปัสสาวะหยดเมื่อใกล้จะสุด ปัสสาวะไม่ออกเฉียบพลัน ปวดปัสสาวะรุนแรง หรือบางรายอาจจะมีเลือดปนมากับปัสสาวะ ซึ่งหากปล่อยให้มีอาการของโรคต่อมลูกหมากโตแล้วไม่รีบรักษาอาจทำให้เกิดภาวะแทรกซ้อนกับระบบสืบพันธุ์ เช่น กระเพาะปัสสาวะอักเสบ ปัสสาวะเป็นเลือด เพราะต่อมลูกหมากบวม ไตเสื่อม ไตวาย และอาจเป็นสาเหตุของการเกิดโรคมะเร็งต่อมลูกหมากตามมานั่นเอง ดังนั้นการโตผิดปกติของต่อมลูกหมากเป็นเรื่องที่คุณผู้ชายไม่ควรมองข้าม สำหรับชายไทยที่มีอายุตั้งแต่ สี่สิบห้า ปีขึ้นไป ต้องคอยหมั่นสังเกตอาการ เวลาขณะขับถ่ายปัสสาวะ และควรตรวจเช็คภายในกับแพทย์เฉพาะทาง เพื่อตรวจหาความเสี่ยง และป้องกันรักษาได้ตั้งแต่เนิ่นๆ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Tomazing Plus ทู ด้วยสารสกัดไลโคปีนจากมะเขือเทศ และซิงค์หรือธาตุสังกะสี ช่วยดูแลผู้มีปัญหาโรคต่อมลูกหมากโต คลิกหาเรา